สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลเมินคว้าวิกเตอร์ยอคเรสนะครับเป้าหมายแมนยูอาร์เซนอลแม้กดไปถึง54ประตู หงไม่เอาด้วย ลิเวอร์พูลนะครับไม่ได้สนใจดึงวิกเตอร์ยอคเรสหัวหอกฟอร์มร้อนแรงของสปอร์ติ้งลิสบอนแม้เจ้าตัวซัดไปถึง54ประตูในซีซั่นล่าสุดท่ามกลางความสนใจจากทั้งแมนยูและอาร์เซนอลที่พร้อมเปิดศึกแย่งชิงตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ลิเวอร์พูลนะครับสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษไม่ได้สนใจเซ็นสัญญากับวิกเตอร์ยอคเรสกองหน้าเนื้อหอมจากสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ จากการรายงานของ TNT Sport สื่อกีฬาชื่อดังที่น่าเชื่อถือได้นะฮะทัพหงส์แดงของเรานะครับพยายามหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเนื่องจากอาร์เนอร์สล็อตไม่ปลื้มผลงานดาร์วิน นูเยสและดิโกโจต้าโดยการนี้เจ้าตัวอยากได้อเล็กซานเดอร์อิซัคแต่คงเป็นไปได้ยากเพราะนิวคาสเซิลไม่คิดขายนักเตะแต่ถ้าจะขายจริงๆค่าตัวต้องระดับ150ล้านปอนด์หรือราว 6,600 ล้านบาท ล่าสุดลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวแสดงความสนใจโยคเรสซึ่งอาร์เซนอลและแมนยูอยากจะได้ตัวไปเสริมทัพอย่างมากและพร้อมทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวหัวหอกดีกรีทีมชาติสวีเดนมาล่าตะข่ายในถิ่นแอนฟิลด์ อย่างไรก็ตามครับเรื่องดังกล่าวไม่น่าจะเป็นไปได้โดย TNT Sport ระบุว่าลิเวอร์พูลไม่เคยสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโยคเรสที่ซัดไป54ประตูจาก52เกมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้เดอะเรดนะครับมีการเสริมทัพที่น่าตื่นตาตื่นใจในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยพวกเขาคว้าตัวฟลอเรนเวียตและเจมี่ฟิมปงมาร่วมทัพขณะเดียวกันก็ใกล้ได้ตัวมิลอสเคอร์เกตจากบอร์นมัธอีกด้วยนะฮะ บทสรุปครับลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจนะฮะแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออย่าง TNT Sport ออกมารายงานนะฮะแบบนี้แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องลุ้นต่อไปนะฮะว่าใครจะเข้ามาเป็นกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลของเรานะฮะ เดอะค็อปถูกใจสิ่งนี้อดีตประธานแนะพาเลซปล่อยเกฮีซบหงแดงหากไม่อยากเสียฟรี ไซมอนจอร์แดนครับอดีตเจ้าของสโมสรคริสตัลพาเลซก็ออกมาแนะนำให้พลพรรคดิอีเกิลขายมาเกฮีกองหลังกัปตันทีมให้กับลิเวอร์พูลก่อนที่สัญญาของนักเตะจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลและสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีเอเย่นต์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับพาเลซปัดข้อเสนอจากนิวคาสเซิลที่เขาซื้อเกฮีไปถึง4ครั้งโดยข้อเสนอสูงสุดรวมเป็นเงิน65ล้านปอนด์ขณะที่ทางด้านสเปอร์ก็ถูกปฏิเสธเช่นกันในความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับเกฮีแข้งในวัย24ปีรายนี้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดกลายเป็นลิเวอร์พูลที่เริ่มเปิดฉากไล่ล่าลายเซ็นเกฮีอย่างดุเดือดและดูเหมือนว่านักเตะก็ต้องการย้ายไปยังแอนฟิลด์เช่นกันซึ่งในมุมมองของจอร์แดนเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่ทีมเก่าจะปล่อยผู้เล่นออกไปเพื่อแลกกับการนำเงินที่ได้เข้ามาปรับปรุงทีม จอร์แดนกล่าวกับท็อปสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำว่าในตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับหลายสโมสรโดยเฉพาะสโมสรชื่อดังและเก่าแก่มันยังคงเป็นประเด็นสำคัญแต่ผมไม่คิดว่าสิ่งนี้จะส่งผลลบต่อคริสตัลพาเลซซึ่งพาเลซเองก็ดูเหมือนจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเสียดายเช่นกันเพราะบางครั้งคุณอาจมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแต่คนอื่นกลับมองเห็นคุณค่าเหล่านั้นก็ต่อเมื่อมันกลายเป็นความจริงขึ้นมาเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีในอีกมุมหนึ่งแต่ก็เป็นข้อเสียของการอยู่ในโลกธุรกิจฟุตบอลซึ่งเต็มไปด้วยการแข่งขันในสิ่งที่ทุกคนต้องการสิ่งนี้คือหนึ่งของวัฏจักรในวงการฟุตบอลที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เมื่อพูดถึงการเปรียบเทียบระหว่างสโมสรอย่างลิเวอร์พูลหรือสโมสรใหญ่แห่งอื่นๆมันไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบที่ยุติธรรมเลยตัวอย่างเช่นปัจจุบันพาเลซอาจดึงตัวนักเตะจากเลสเตอร์ซึ่งตอนนี้อยู่ในแชมเปี้ยนชิพมาได้แม้เลสเตอร์เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อ10 ปีก่อนแต่ไม่ได้หมายความว่าเลสเตอร์จะน่าดึงดูดใจน้อยกว่าพาเลซมันแค่สะท้อนถึงสถานการณ์ในปัจจุบันว่าสโมสรใดกำลังไปในทิศทางที่ดีกว่า ถ้ามองในแง่ของสโมสรระดับใกล้เคียงกันและมีนักเตะที่เลือกย้ายไปทีมอื่นที่อยู่ในบริบทเดียวกันมันอาจทำให้เริ่มเกิดคำถามว่าสโมสรนั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่าทีมนั้นไม่น่าสนใจพอแต่หากเป็นกรณีที่ทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลให้ความสนใจและยื่นข้อเสนอเข้ามาแน่นอนว่าสิ่งนี้ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะความสำเร็จและชื่อเสียงของสโมสรอย่างลิเวอร์พูลเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจนักเตะชั้นนำอยู่แล้วทางออกในบางสถานการณ์คือการขายนักเตะออกไปหากมั่นใจว่าการเก็บตัวไว้จะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆในอนาคตนี่คือทางเลือกที่แต่ละสโมสรต้องพิจารณาให้ดี จอร์แดนกล่าวต่อว่าพาเลซยอมเสี่ยงเมื่อปีที่แล้วพวกเขาไม่ได้รับเงินจากนิวคาสเซิลเลยเพราะนิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอมาจริงๆและก็ตรงตามนั้นทุกอย่างตอนนี้พวกเขาต้องแข่งกับเวลาแล้วคุณจะได้อะไรคุณไม่ได้อะไรตอบแทนเลยเหรอแถมคุณต้องไปซื้อเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่มาแทนดังนั้นคุณก็ควรขายเขาออกไปซะโอลิเวอร์ การ์เนอร์คงไม่พอใจกับสถานการณ์นี้ยกเว้นว่าคุณจะหาวิธีผูกมัดเกฮีไว้ได้แต่ก็ใช่ว่าเขาจะยอมถูกผูกมัดใช่ไหมจอร์แดนกล่าวทิ้งท้าย เจาะทุกข่าวลือหงแดงจะเลือกใครระหว่างอิซัคค่าตัวสถิติโลกหรือยอคาเรสที่ชื่อเสียงแตก ภารกิจล่าหัวหอกลิเวอร์พูลเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ หลังคาดว่าดาร์วิน นูเญซจะย้ายซบนาโปลี ตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลกำลังเดือดพล่าน ด้วยเวลาที่เหลืออีกเพียง 67 วันก่อนเดดไลน์ หงแดงภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตและผู้อำนวยการกีฬาริชาร์ดฮิลกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อปิดดีลสำคัญโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ดาร์วิน นูนเยส แม้จะเพิ่งปิดดีลคว้าตัวฟริมปงเวียตและเคอร์เกตไปแล้วแต่ภารกิจยังไม่จบสิ้นนี่คือการเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดของ2เป้าหมายที่ร้อนแรงที่สุดในขณะนี้ อเล็กซานเดอร์ อิซัคเป้าหมายสุดโหดกับค่าตัวระดับโลก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคคือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก หลังระเบิดฟอร์มซัดไป 27 ประตูเมื่อฤดูกาลก่อนทำให้ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลต่างจับจ้องตาเป็นมัน ปัญหาใหญ่คือราคา นิวคาสเซิลไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยเพชรเม็ดงามรายนี้ และได้ตั้งป้ายราคาไว้สูงเสียดฟ้าในระดับ 150 ถึง 200 ล้านปอนด์เพื่อกันท่าทุกสโมสร แถมยังเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่พร้อมค่าเหนื่อยที่สูงกว่า 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อรั้งตัวเขาเอาไว้ แต่ข่าวดีคือสถานการณ์การเงินของลิเวอร์พูลแข็งแกร่งพอที่จะยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าให้อิซัคได้หากพวกเขาเอาจริง คำถามสำคัญจึงอยู่ที่ว่าหงแดงพร้อมจะทุบคลังเพื่อปิดดีลประวัติศาสตร์นี้เลย หรืออาจจะรอจังหวะในอนาคต วิกเตอร์ ยอคอเรสข่าวจริงหรือแค่ลือ สื่อเสียงแตก กระแสข่าวร้อนแรงขึ้นมาในทันที เมื่อสื่อโปรตุเกสอย่างคอร์ดิเลเดมันยารายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้กระโดดเข้าร่วมวงสงครามแย่งชิงลายเซ็นวิกเตอร์ ยอคาเรสกับอาร์เซนอลโดยพร้อมเจรจาค่าตัวที่สปอร์ติ้งลิสบอนเรียกร้อง 80 ล้านยูโร หรือประมาณ 68.1 ล้านปอนด์ ต่อเรื่องกับตาลปัตรเมื่อ TNT Sport สื่อกีฬาที่น่าเชื่อถือได้ออกมาดับเทียนข่าวดังกล่าวแล้ว โดยอ้างว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีความสนใจในตัวยอคาเรสเลยแม้แต่น้อย ซึ่งชี้ว่าข่าวลือจากโปรตุเกสอาจไม่มีมูลความจริงขณะเดียวกัน Sky Sport เยอรมนีกับชี้ไปที่ฮูโก เอเกติเก้ของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตว่าเป็นอีกชื่อที่ถูกพิจารณาอย่างจริงจัง บทสรุปของดีลกองหน้าคนใหม่จึงยังคงต้องรอจนกว่าการย้ายทีมของนุนเยสจะเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการ แต่สถานการณ์ของยอคเรสยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ที่แฟนบอลต้องตามติดอย่างใกล้ชิด ฟอร์มเทพเกินนั่งสำรองสองตำนานอังกฤษเดโฟโคลประสานเสียงกระตุ้นเอเลียตย้ายหนีลิเวอร์พูล ฟอร์มพระเอกฮาวิเอเลียตนะครับระเบิดฟอร์มยิงคนเดียว2ลูกพาอังกฤษU21 ปีทะลุชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป อนาคตของฮาวิเอเลียตนะครับในถิ่นแอนฟิลด์สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอีกครั้ง หลังจากที่เจ้าตัวระเบิดฟอร์มระดับ Man of the Match เหมาคนเดียว2ลูกสุดสวย พาสิงโตคำรามจูเนียร์ทีมชาติอังกฤษชุดU21 ปีพลิกสถานการณ์เอาชนะเนเธอร์แลนด์ 2-1 ทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ ฟอร์มอันร้อนแรงนี่เองนะฮะทำให้2ตำนานทีมชาติอังกฤษอย่างเจเมนเดโฟและโจโค ออกมาประสานเสียงกระตุ้นให้ดาวเตะในวัย 22 ปีรายนี้ พิจารณาอำลาสโมสรลิเวอร์พูลอย่างจริงจังในช่วงซัมเมอร์นี้ เดโฟนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับทางช่อง Channel 4 กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาเก่งเกินกว่าที่จะไม่ได้ลงสนามเมื่อคุณโชว์ฟอร์มในทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่ได้ขนาดนี้ ยิง 2 ประตูที่ชี้เป็นชี้ตายเขาคือผู้เล่นระดับท็อป เขาแค่ต้องออกไปเล่นไปอยู่ในทีมที่เขาเป็นคนสำคัญและโชว์ศักยภาพที่แท้จริงออกมา ขณะที่โจโคนะครับก็ได้ร่วมตอกย้ำความคิดเห็นดังกล่าวผมรักเด็กคนนี้และตื่นเต้นกับอนาคตของเขามากเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลและถ้าเขาตัดสินใจย้ายทีมผมเชื่อว่าเขาจะสามารถพัฒนาไปได้อีกขั้นผมอยากเห็นเขาลงเล่นฟุตบอลด้วยความมุ่งมั่นและความสุขแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์ สถานการณ์ของเอเลียตกับลิเวอร์พูลในยุคของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตไม่สู้ดีนักเมื่อเขาได้รับการลงสนามอย่างจำกัด สวนทางกับฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมในระดับทีมชาติทำให้ข่าวการย้ายทีมมีน้ำหนักมากขึ้นโดยมีรายงานมาว่าไบรตันคือสโมสรล่าสุดที่พร้อมอ้าแขนต้อนรับตัวเขาไปร่วมทีมแม้ตอนนี้เอเลียตนะครับจะยังคงมุ่งมั่นในเกมนัดชิงชนะเลิศในวันเสาร์นี้แต่อนาคตของเขาหลังจบทัวร์นาเมนต์แมตช์จึงเป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างยิ่งว่าเขาจะตัดสินใจย้ายเพื่อหาโอกาสลงเล่นหรืออยู่สู้ต่อในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป ผ่าตัดทีมครั้งใหญ่เปิดบัญชีใครอยู่ใครไปในแอนฟิลด์นูนเยสคอนซ่านำทัพแข้งรอโดโล หลังจากเดินหน้าช้อปปิ้งเสริมทัพอย่างดุเดือดคว้าทั้งมิลอสเคอร์เกตเจเนมี่บิมปงฟอเรนเวียตและจัดจี้มามาดาชิวลี่เข้ามาเสริมแกร่งตอนนี้หงแดงลิเวอร์พูลได้เข้าสู่เฟส 2 ของตลาดซัมเมอร์ นั่นคือการระบายผู้เล่นส่วนเกินออกจากทีมเพื่อสร้างสมดุลและระดมทุนสำหรับเป้าหมายต่อไป Liverpool.com นะครับได้มาวิเคราะห์อนาคตของนักเตะแต่ละรายแบบเจาะลึกใครคือคนที่อาร์เนอ สล็อตควรเก็บเอาไว้และใครที่ถึงเวลาแล้วที่จะต้องโบกมือลาแอนฟิลด์ กลุ่มแข้งจอขึ้นบัญชีขายโอกาสทำกำไรก้อนโต นี่คือกลุ่มผู้เล่นที่มีโอกาสย้ายทีมสูงที่สุดในซัมเมอร์นี้เพื่อเปิดทางให้นักเตะใหม่และสร้างงบประมาณให้กับสโมสร คอนราด ดาวินนูเยสขาย ถูกมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ง่ายที่สุดฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอและหลุดจากตัวจริงในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วทำให้สโมสรต้องการกองหน้าที่ไว้ใจได้มากกว่านี้การขายเขาจะเป็นการทำกำไรก้อนใหญ่ที่สุดของทีมในตลาดรอบนี้ จาเรลคอนซ่าขายมีรายงานว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยื่นข้อเสนอมหาศาลถึง 35 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยากจะปฏิเสธแม้จะเสี่ยงแต่ก็จำเป็นเงื่อนไขสำคัญต้องหาเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่เข้ามาแทนที่ให้ได้ก่อนปิดตลาดเฟเดริโก เคียซ่าขายดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในแผนการเตรียมทีมระยะยาวของอาร์เนอ สล็อตการเก็บไว้โดยไม่ใช้งานเต็มที่จึงไม่ใช่ผลดีต่อทั้งสองฝ่าย กอตตาสมิกัสขาย อนาคตของเขาผูกติดกับแอนดรูโรเบอร์สันหากโรโบยังอยู่ การมีแบ็กซ้ายถึง 3 คนรวมถึงเคอร์เกตถือว่าเกินความจำเป็น การขายเขาจึงสมเหตุสมผลที่สุด แกนหลักที่ต้องเก็บเอาไว้ หัวใจของทีมยุคใหม่ ผู้เล่นกลุ่มนี้ยังคงเป็นกำลังสำคัญ และอยู่ในแผนการทำทีมของสล็อตในฤดูกาลหน้า โคดี้กาโป เก็บเอาไว้ ห้ามขายเด็ดขาด กาโปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังถูกจับไปเล่นเป็นปีกซ้ายในตำแหน่งที่เขาถนัด และจะเป็นหนึ่งในตัวหลักของทีมในยุคของอาร์เนอร์สล็อต อันโดโรเบอร์สันเก็บเอาไว้ ประสบการณ์ของเขายังคงล้ำค่า และจำเป็นอย่างยิ่งในการช่วยประคับประคอง และส่งไม้ต่อให้กับมิลอสเคอร์เกตแบ็กซ้ายดาวรุ่งคนใหม่ โจโกเมสเก็บเอาไว้ การที่คอนซาจะย้ายออกไปทำให้โกเมสกลายเป็นตัวเลือกสำคัญในแนวรับในทันที ความสารพัดประโยชน์ของเขาจะเป็นอาวุธสำคัญของทีมหลุยส์ ดิอาซควรเก็บเอาไว้ แม้จะยังไม่มีการเสนอสัญญาฉบับใหม่ แต่สโมสรก็ยังต้องการเขาอยู่ในทีม และอาจเป็นตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าได้ด้วย ฮาวิเอเลียตควรเก็บเอาไว้ แม้การแข่งขันในแดนกลางจะสูงขึ้น แต่เขาก็ยังคงอยู่ในแผนการเล่นของสล็อตและพร้อมที่จะกลับมาทวงตำแหน่งตัวจริงหลังหายจากอาการบาดเจ็บ กลุ่มอนาคตต้องจับตาสถานการณ์พิเศษ ผู้เล่นกลุ่มนี้มีสถานการณ์ที่ซับซ้อนและต้องพิสูจน์และพิจารณาเป็นพิเศษ ดิโกโจต้าเก็บเอาไว้ชั่วคราว ปัญหาคืออาการบาดเจ็บ แต่เมื่อฟิตเต็มร้อยก็คือเครื่องจักรถล่มประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งในทีมสล็อตยังคงชื่นชอบเขาอยู่ แต่อนาคตอาจเปลี่ยนไปหากลิเวอร์พูลคว้ากองหน้าระดับท็อปเข้ามาเพิ่มเติมได้สำเร็จ เบนดกเก็บเอาไว้ก่อน แต่ต้องปล่อยยืมตัว ยังมีอนาคตที่สดใส แต่ก็ต้องการเวลาลงสนามเพื่อพัฒนาฝีเท้า การปล่อยยืมตัวก็คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ ดิวสะเทือนพรีเมียร์ลีก หงแดงจ่อปิดดิวอิซัคได้ เหลือเพียงด่านสุดท้ายที่นิวคาสเซิลจ่อปิดดิวได้ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับขยับเข้าใกล้ในการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคกองหน้าฟอร์มพระกาฬของนิวคาสเซิลเข้ามาทุกขณะ ตลาดการซื้อขายนักเตะกำลังจะลุกเป็นไฟ หงแดงลิเวอร์พูลกำลังเดินเครื่องเต็มกำลัง เพื่อกระชากตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคสุดยอดกองหน้าทีมชาติสวีเดนจากอกสาลิกาดงนิวคาสเซิลโดยแหล่งข่าวหลายสำนักชี้ว่า นี่คือเป้าหมายอันดับหนึ่งเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาปืนฝืดในแดนหน้า และเป็นตัวแทนของดาร์วิน นูนเยสที่คาดว่าจะอำลาทีม อิซัคคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ เขากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ร้อนแรงที่สุดในอาชีพ ปรับตัวเข้ากับความเร็วและความหนักหน่วงของพรีเมียร์ลีกได้อย่างไร้ที่ติ และมีคุณสมบัติของยอดกองหน้าที่ครบเครื่อง สถานการณ์ล่าสุดเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลผ่านเงื่อนไขสำคัญมาแล้ว 2 ใน 3 ข้อ นักเตะต้องการย้าย เดลิเมลรายงานข่าวใหญ่ที่ทำให้เดอะค็อป ใจชื้นขึ้นมาว่า ถ้าอิซัคสามารถย้ายไปลิเวอร์พูลได้เขาก็จะไป นี่คือการส่งสัญญาณใจมาเต็มร้อยที่ชัดเจนที่สุด สโมสรมีเงินพร้อมจ่าย งบประมาณของลิเวอร์พูลไม่ใช่ปัญหา รายงานระบุว่าพวกเขามีพื้นที่ในการใช้จ่ายภายใต้กฎการเงิน PSR เหลืออีกมหาศาลถึง 200 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตาม ด่านสุดท้ายที่ยากที่สุดยังคงอยู่ตรงหน้า นั่นคือการโน้มน้าวให้นิวคาสเซิลยอมคายเพชรเม็ดงามออกจากทีม การที่สาลิกาดงคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ นั่นทำให้พวกเขาไม่มีความจำเป็นต้องรีบขายนักเตะกิน แต่ในทางกลับกันข้อเสนอมูลค่ามหาศาลจากลิเวอร์พูลอาจเป็นสิ่งที่ยากที่จะปฏิเสธ และสามารถนำไปต่อยอดสร้างทีมใหม่ได้เช่นกัน ตอนนี้ไพ่ใบสำคัญจึงตกอยู่ในมือของนิวคาสเซิลว่าจะยอมรับข้อเสนอหรือไม่ สถานการณ์กำลังตึงเครียด และทั้งสองสโมสรต่างไม่อยากรอนานเกินไป เพราะลิเวอร์พูลก็ไม่อยากพลาดเป้าหมายอื่น หากดีลนี้ล้ม ขณะที่นิวคาสเซิลก็ต้องการเวลาในการหาตัวแทนหากตัดสินใจขาย แฟนบอลต้องจับตาทุกความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด เพราะคำตอบสุดท้ายของดีลสะเทือนพรีเมียร์ลีกครั้งนี้อาจมาถึงเร็วกว่าที่คาด เพราะนายเดมซี่เผยเบื้องหลังเกือบได้ซบหงแดงแล้ว แต่เป็นเพราะเฮนเดอร์สัน ได้แค่เกือบย้ายเพราะคลินส์เดมซี่เปิดเผยเกือบได้ซบทีมหงแดงลิเวอร์พูลในปี 2012 แต่เป็นเพราะจอร์แดนเฮนเดอร์สันทำให้ดีลนี้ไม่เกิดขึ้นจริง คลินส์เดมซี่นะครับอดีตแข้งดาวดังของทีมชาติสหรัฐอเมริกาออกมาเปิดเผยว่าตัวเองเกือบได้ย้ายไปสู่ทีมหงแดงลิเวอร์พูลแล้วแบบสุดๆ เมื่อในปี 2012 แต่ท้ายที่สุดมันก็ไม่เกิดขึ้น เหตุเพราะจอร์แดนเฮนเดอร์สันไม่ได้มีความต้องการย้ายแบบสลับขั้ว และเขาต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลไม่ใช่ฟูลแลม โดยเดมซี่นะครับอยู่ที่ฟูลแลมตั้งแต่ปี 2007 ถึง 2012 ได้บอกว่าผมเกือบจะได้ย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลแล้วจริงๆ ในตอนนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่ผมจะต้องสลับทีมกันระหว่างผมกับแฮนเดอร์สัน แต่เขาไม่ได้อยากย้ายไปฟูลแลม และพวกเขาลิเวอร์พูลก็ไม่ได้อยากใช้เงินซื้อตัวผมด้วย หลังจากที่เพิ่งซื้อแอนดี้คาโรกับแฮนเดอร์สันไป เลยอยากทำให้ดีลเป็นการแลกตัวจะดีกว่า ผมคิดว่าตัวผมมีสไตล์การเล่นที่เข้าขากัน และกับวิธีการเล่นของโรเจอร์นะ เพราะผมเล่นปีกซ้ายแล้วตัดเข้ามาข้างในแล้วยิงได้ ซึ่งพอแฮนเดอร์สันไม่อยากย้าย นั่นก็คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เพราะดูสิ่งที่เขาทำได้กับลิเวอร์พูลทั้งแชมป์ยุโรปและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมคงไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นกับลิเวอร์พูลจริงๆ แดมซี่กล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 26 มิถุนายน